สวัสดีครับ EP หกสิบ ครับ จะพาไปทำบุญไหว้พระที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีครับ วัดวังปลาหมูหรือว่าวัดพุทธกาญจนมุนีป้าย
เขาเรียกว่ามาส่งของ อี พี อี พี เฉพาะกิจครับ นะครับ เห็นใน YouTube นะครับของกลุ่มหนึ่งที่เขาไปทำบุญที่วัดวังปลาหมูนะครับ อยู่ที่อ่า กาญจนบุรีนี่แหละนะครับ แต่ผมยังไม่กล้าใส่พิกัดนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะมุ่งไปที่วัดวังปลาหมูครับเรากำลังผ่านสะพานแม่น้ำแควน้อยนะครับ วิ่งมาได้สักพักนะครับ ก็จะเจอครับนี่คือชื่อเต็มๆก็คือวัดพุทธกาญจนมุนีหรือวัดวังปลาหมูครับไปตอนนี้ผมเลี้ยวเข้ามาในวัดแล้วนะครับ นะครับ นี่คือ ก็คือวัดวังปลาหมูอยู่ตำบลหนองยาอำเภอเมือง
พุทธกาญจนมุนีครับผม นี่คือด้านหน้านะครับผม วัดพุทธกาญจนมุนีตรงนี้ก่อนนะครับ จะไปไหว้พระ นี่คนสวยนะครับ คนสวยกำลังจะปิดทอง ครับนี่ คนสวย หลังจากปิดทองนะครับ ก็ที่นี่ก็มี ให้ปิดทองไหว้เจดีย์ไหว้ไอ้ไข่ด้วยนะครับนี่ นะครับ ที่วัดวังปลาหมูครับเดี๋ยวผมอ่าไหว้ขอพรไอ้ไข่ก่อนไหว้เสร็จโอ้ไปไหว้ไข่คนสวยกำลังเสี่ยงเซียมซี่ เอาเลยดิ ครับ หลุดย่าง อ่าสองอันเลือกไปอันหนึ่ง สาธุสาธุสาธุนะครับ นี่คือความสวยงามครับ ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำบุญถวายสังฆทานครับ อยู่
นครปฐมเคยมาแล้วยัง
ครับ เคยมาครั้งหนึ่งแล้วครับ
ครับเคยมา
ครับเคยมาแล้วครับ
ใจนะ
ครับนี่จำตาได้ วัด
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
ครับตอนนี้ครับ
พนมมือทำจิตใจให้ว่างให้มีสมาธิสักหนึ่งนาที ให้ลุงได้แจ้งเจ้ากรรมนายเวรก่อนเดี๋ยวค่อยว่าตามทีหลังนะครับเนื่องจากโอกาสวันนี้ เธอทั้งหลายได้มีจิตศรัทธาตั้งใจมาจากบ้านลาดทองและมาจากนครปฐม เพื่อมาถวายมหาสังฆทานให้กับพระสงฆ์ซึ่งอยู่ในอาวาสนี้บัดนี้ภารกิจการถวายสังฆทานของเธอทุกคนก็สำเร็จเสร็จสิ้น ทุกคน ว่าตามลุงนะกายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยล่วงเกิน
ได้เคยล่วงเกิน
คุณพระพุทธ
คุณพระพุทธ
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณขมากรรม
ข้าพเจ้าขอขมากรรม
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอได้โปรดอโหสิกรรม
ขอได้โปรดอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปด้วยเถิด
เป็นต้นไปด้วยเถิด
และช่วยเปิดทาง
และช่วยเปิดทาง
ทำมาหากิน
ทำมาหากิน
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
จงอยู่ดีกินดี
จงอยู่ดีกินดี
มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
มีแต่ความเจริญ
มีแต่ความเจริญ
สิ่งใดที่ชอบ
สิ่งใดที่ชอบ
ประกอบด้วยคุณธรรม
ประกอบด้วยคุณธรรม
ขอให้จงสำเร็จ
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 สมดังเจตนา
ดังเจตนา
ทุกประการเทอญ
ทุกประการเทินสาธุ
ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จสมดังเจตนาและมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลและนานเทอญ
และเจ้ากรรมนายเวรด้วยนิมนต์ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง
เออ
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปติ
เรียนแม่จันทร์เล่นเป็ดโกมนตดเหรียญจุจันทร์
อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
ยาเลเตโน โอสมปู่พระเจ้า
จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆแล้วขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีคอยเคลื่อนเคราะห์เดือนคอยคลายเคราะห์วันคอยห่างหายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะลาภังพระวันตุเต
ปู่เสวีปู่สม ปู่
ลักขันตุละสุลักขันตุ
สาธุสาธุสาธุ กรรมในเวรทุกคนมารับส่วนบุญส่วนกุศลครับลูกเต้ ผมเดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกันแล้วนะครับ พร้อมกับตีระฆัง ขาขึ้น ก็กลางวันถือว่า นะครับหนาร้อนแต่ว่าอากาศเย็นสบายลมพัดตลอดเลยนะครับ แล้วก็มีลมไม้นะครับไม่ได้มีแดดซะเลยทีเดียว ก็แนะนำครับวัดวังปลาหมูนะครับอยู่ที่ นะครับ หลวงพ่อหยกขาวมหาลาภขอพรในหนึ่งอย่างครับ นะครับ ไปครับ สาธุ สาธุสาธุ นะครับนี่คือหลวงพ่อหยกขาว สรีระหลวงพ่อนะครับที่ อยู่ในถ้ำนะครับ นะครับคราวที่แล้วที่มาเนี่ย ลองกลางยังไม่มีให้ตีระฆังนะครับ ตอนนี้มีตลอดเห็นไหมครับที่ผมเดินมานี่อากาศร่มรื่นครับ เพราะว่าลักษณะ แล้วก็ อากาศก็ไม่ได้ปิดซะทีเดียวนะครับลมก็โชย ครับใกล้ถึงแล้วนะฮะ แต่เที่ยวนี้เดี๋ยวจะเข้าไปนะครับ เปิดแล้วกรุณาปิดด้วยนะครับตอนนี้ผมเข้ามาในถ้ำแล้วนะครับ ที่เขาเรียกว่าถ้ำพระนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวครับ สวยงามครับข้างใน ครับ ครับให้ดูนะครับ ความสวยงามนะครับ และก็สิ่งที่น่าเลื่อมใสศรัทธาครับ มีโอกาสผมอยากให้มานะครับ นะครับ ขึ้นไปได้หมดขึ้นไปได้อีกครับ คราวที่แล้วก็อย่างนี้เองคราวที่แล้วก็เดินเกาะลุง นี่ดูครับ ไหว้ก่อนหวาน ครับ สี่จุดใหญ่ๆนะครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือสมเด็จพระนเรศวรนะครับ นะครับ นะครับ ครับเรามีแผ่นดินอยู่มีหาได้เป็น ไม่ตกเมืองขึ้นของใครนะครับได้ คนไทยนะครับ ก็ไม่ลืมนะครับมากราบไหว้กันนะครับ ครับสาธุสาธุสาธุครับ นะครับ ก็คือถ้ำนิมิตเรืองรองนะครับตรงนี้ นะครับ อยู่ที่วัดวังป่าหมู นะครับหรือว่าวัดพุทธกาญจนะนะครับ มุนีครับ เป็นจุดน่าจะเป็นจุดที่น้ำหยดนะครับนี่ นะครับ เป็นน้ำหยดจากข้างบน นะครับ เป็นหินงอกหินย้อยนะครับนี่ นะครับเขาก็เลยทำตรงนี้ไว้นะครับ เห็นไหมครับ หินก็ถูกเสาะถูกกัดจากน้ำหยดนะครับ มาได้สักพักครับเนี่ยเราจะเห็น พระ นะครับ จุดเสี่ยงทายแล้วมั่งมีเงินทองครับ เดี๋ยวจะลองดูครับ โอ้ให้ดูความสวยงามครับผมมาคราวที่แล้วผมไม่ได้เข้ามาลึกขนาดนี้นะครับ นะครับ ดูครับ ครับ นะครับ สาธุ สาธุสาธุครับ ครับ ดูครับ สาธุนะครับนี่อีกมุมหนึ่งครับสาธุนะครับ ให้เห็นทุกมุมเลยครับในถ้ำ ออกมาจากที่ผมเข่าฝั่งซ้ายเมื่อกี้ขาออก ออกฝั่งขวานะครับ สาธุสาธุสาธุครับ ช่วงขาเดินกลับนะครับ มาให้ดู มุมกว้างเลยนะครับ เนี่ยเมื่อเดินมานะครับขากลับนะครับจะอยู่ของซ้ายมือที่มีโต๊ะนะครับที่มี โต๊ะนั่งอยู่ครับเป็นนั่นนี่น่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ของ อ่า พระพระท่านพระครูท่านนะครับนี่ สังขารของหลวงปู่จิตตินะครับ นะครับหลวงปู่จิตติอยู่ในนี่ไปครับเดี๋ยวเราจะไปอ่า ไหว้สังขารท่านขออนุญาตนะครับหลวงปู่ตรงนี้นะครับ ลูกหลานจะมาไหว้สรีระของหลวงปู่จิตตินะครับหลวงปู่จิตตินะครับ แห่งวัดวังปลาหมูครับ นี่ครับ ซึ่งเอาสรีระท่านไว้นะครับอยู่ที่ถ้ำ ก็นี่เลยนะครับ ถ้าลูกศิษย์คนไหนที่พอจะนี่ครับพระครูวิสุทธิกาญจนมุนีนะครับพระที่การจิตติ นะครับอุตตมาจาโรหรืออะไรนะครับแต่ผมอ่านพี่ก็ต้องขออภัยครับอดีตเจ้าอาวาสนะครับ ชีวประวัติพอสังเขปของพระครูนะครับวิสุทธิกาญจนมุนีหรือว่าหลวงพ่อจิตติเนี่ย นะครับ มีนามเดิมว่าจิตติสกุลอุดมผลนะครับถือกำเนิดเมื่อวันแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมะโรงพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามตรงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม บ้านเลขที่แปดสิบเจ็ดตรอกบางขุนพรหมถนนสามเสนนะครับแขวงบางพันถมเขตพระนครนะครับโยมบิดาคือคุณพ่อทวินอุดมผลโยมมารดาคือคุณแม่บุญธรรมอุดมผลหลวงปู่มีพี่น้องมารดาทั้งหมดสี่คนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นะครับนี่คือประวัติสาธุสาธุนะครับนี่ นะครับน่าจะเป็น อุปกรณ์เครื่องใช้ของหลวงปู่ช่วงที่ท่านยังมีชีวิตตอนกลับนะครับมา ภายในถ้ำฮะ เอ้าไม่ใช่วางไว้บน นู่นนี่ ผมออกมาจากถ้ำนะครับผมก็ขึ้นมาตรงจุดนะครับที่จะขึ้นไปข้างบนแต่ผมคง มันมีจุดจะขึ้นไปอีกนะครับแต่ผมครับน้ำหวานคงไม่ขึ้นครับแต่จะถ่ายให้ดู นะครับบริเวณนี่ครับเห็นไหมครับ ครับ ขึ้นไปนู้นเนาะหวานเนาะน่าจะเป็นที่พักนะ นะครับเห็นกุฏิพระอะไรนู่นนะครับแล้วก็มี ห้องน้ำอะไรนะครับอืมครับจะลงแล้วครับพร้อมกับคนสวยนะครับตีระฆังลงไปด้วยนะครับ ไป ขึ้นกตีครบทุก จุดนะครับโอ้หาลง สวยงามครับ อีกหนึ่งมุมนะครับ เห็นนะครับมุมสวยๆครับ อ่ามองไปข้างล่างนะครับนี่คือตรงจุดอ่าหลวง หลวงพ่อหยกขาวนะครับ ครับ ก็เกือบลงมาสุดทางแล้วครับทางขึ้น นี่คือด้านหลังนะครับหลังหัวพญานาคครับ นี่ครับ สวยงามนะครับนี่คือ ระฆังอันสุดท้ายสาธุสาธุสาธุอันนี้คนสวย นี่คือเติมบุญคอฟฟี่วัดวังปลาหมูนะครับ นะครับ ครับ อ๋ออ๋อเข้าไปนะครับเขาเรียกว่า คอฟฟี่บุญนะครับนี่สถานที่สวยครับ นะครับหลังจากที่เดินไหว้พระนะครับนี่ อากาศอาจจะร้อนนิดหน่อยเพราะว่าฤดูร้อนนะครับดูบริเวณ นะครับ นะครับ
มีมีชาเขียวด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวครับ ดูราคาครับโอ้โหราคาแบบที่เขาเขียนไว้เลยว่า อะไรนะ coffee บุญเลยนะครับ ราคาหลัก สามสิบ สามสิบห้าเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะรอแล้วนะครับตอนนี้ก็สั่งคนละแก้วแล้วหวานสั่งลาย ชาเขียวอ่าชาเขียวเย็นนะครับลุงสั่งลาเต้เย็นนะนะครับ สามแก้วหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับคนสวยรับแล้วข้างในในวัดเนี่ยครับมีลานค้ามีสวัสดิการนะครับนะ นอกจากสวัสดิการของวัดเราเนี่ยคือก็มีน้ำผึ้งเดือนห้าขายนะครับขวดละสามร้อยครับก็มีไอศครีม นู่นครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวมีอาหารตามสั่งมีขนมด้วยนะครับ จากทำบุญเสร็จนะครับ มาเจอไข่ ไข่หงส์ไข่หงส์ไข่หงส์นะครับนี่ไข่หงส์เหลืออยู่ถุงเดียวเอาเลยแล้วก็มี นะครับบะหมี่ขาวหมูตุ๋นครับนี่กาแฟนะครับ แม่คนสวย ชิม ชิมไหมนั่นชาเขียวยังชาเขียวไปชิมกันอ่ะ อ่าเอาแล้วแล้วชาเขียวค่ะ อืม โอ้ยมันสวย อ่าเอากินพอก่อนอ่ากินเตียวกินกระเตียวแล้ว
กระแต๋ว
เออกินกระเตียว เออ แล้ว เอาดิ ไม่ใช่ซดน้ำก็ได้
ลูกชิ้น
ครับ ร้อนไหม อืมแล้วก็จบที่นี่ทีเดียวครับมาทำบุญ ถวายสังฆทาน นะครับ แล้วก็ อุดหนุนนะครับ สวัสดิการของวัดก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ coffee coffee บุญเนาะ นะครับ coffee บุญแล้วก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยเลยครับนะครับ ผ่านมาครับ แนะนำครับ รู้สึกว่าวันที่สองนะครับ อ่าลืมลืมบอกนะครับวันที่สองนี้ ก็เขาจะฉลองฉลองยศพระครูนะครับ อ่าเจ้าอาวาสองค์ใหม่ที่แทนหลวงพ่อทิติ นะครับได้ ยศยศพระครูแล้วนะครับรู้สึกว่าจะมีรำวงย้อนยุคของ แนนซี่ท็อปไลน์ด้วยนะครับเมื่อกี้คุยกับคุณลุงแล้วนะครับ
ผมสำหรับ อี พี วัดวังปะหมูหรือวัดป่าพุทธกาญจนมุนีที่อำเภอเมืองนะครับ อ่ากาญจนบุรีนี่สรุปนะครับสิ่งที่มาทำบุญนะครับ นอกจากได้เห็นความสวยงามในถ้ำได้ไหว้สรีระหลวงหลวงปู่ทิติเรา นะครับสิ่งที่ผมชอบอีกอันหนึ่งก็คือการถวายสังฆทานนะครับ ที่ไม่ได้ระบุนะครับไม่ได้จำกัดไม่ได้บอกว่าต้องเท่านั้นเท่านี้ตามจิตศรัทธาแต่ว่าทั้งการ จัดการของมักของคุณลุงมัคคทายกแล้วก็ตัวการสวดให้ความอบอุ่นให้เป็นขวัญและกำลังใจของผู้ที่มาเนี่ย นะครับทำให้ ใช้คำว่าน่าเลื่อมใสศรัทธาครับก็แนะนำนะครับ วัดวังปะหมูหรือว่าวัดป่าพุทธกาญจนมุนีนะครับ มานะครับ ผมก็ทั้งกินก๋วยเตี๋ยวทั้งอะไรอยู่นี่แหละแถมได้ผักได้ผักกลับไปด้วยนะครับผักมะเขือแล้วก็ ครับก็เสี่ยงโชคมาอีกประมาณคู่สองคู่นะครับเผื่อว่ามันจะได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับ อี พี นี้ครับลุงโต้งพาทัวร์ครับ พากินกับน้ำหวานนะครับ สวัสดีครับ